คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาพิมพ์มือนะคะ มีคนละเซตเลย เอาออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้ว ในเซตนี้นะคะ จะอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ ซึ่งกล่องแบบนี้เราจะเอามือลงไปในจุ่มลงไปในนี้นะ เพื่อทำเป็นแม่พิมพ์นะคะ พร้อมหรือยังคะ ในหนึ่งเซตนะคะ ก็จะมีถังแล้วก็ไม่มีฝาปิด แล้วก็เหมือนมีผ้าเป็น
อันนี้น่าจะให้ลองนะ
ผ้ายางกันเปื้อน ใช่ค่ะ รองไว้ แล้วก็ผงซิลิโคน
เอาพันเสื้อไว้ด้วย
ผงยิปซัมเหมือนเป็นผงปูนปลาสเตอร์อะค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นถุงมือให้ด้วยนะใช่ไหมอะลองดูสิคะ อันนี้ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ไม้ไอติมสองแท่งอย่างนี้ มีคู่มือให้ด้วยนะคะ
เป็นเสื้อเปื้อน
อ่ะ พร้อมอันดับแรกนะคะ เราจะเอาอันนี้ใส่ลงไปก่อน เอาน้ำเติมลงไป สี่ร้อยมิลลิลิตร นี่ตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร ผงใส่ลงไปหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทน้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตรลงไป แล้วก็คนด้วยความเร็ว สี่สิบ วิ แล้วหยุดทันที เริ่มจับเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หยุด เสร็จแล้วใช้มือตัวเองจุ่มลงไปเลยคิดด้วยนะคะ
ไม่ใส่ถุงมือเหรอ
จะเอาท่าไหน
มันยังไม่อันนี้เลยอ่ะ
หนูยิ้มจะเอาท่านี้นะ mini heart พยายามอย่าให้โดนตรงขอบหรืออย่าให้โดนตรงฐานก้นล่างนะคะ เพราะว่ารูปทรงเวลาพิมพ์ออกมามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะว่ามันเรียบไงคะตรงฐานกับตรงขอบขอบนะ เอามือจุ่มแบบนี้
มันนิดเดียวจะจะไม่ได้เลยอ่ะ
เราจะจุ่มแบบนี้ ยี่สิบ นาทีนะคะ
โอเค
รอนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สี่ นาทีนะคะ เฮ้ยมันมีความหนืดหนืดดืยดืยอุ้ยแข็งจริงดูดิ มันไม่เปื้อนเลยนะ
ว้าว
เนี่ยเดี๋ยวยามลองจิ้มไปดู เอามืออีกข้างลองจิ้มดู โอ้โห ยกขึ้นอย่างนี้เลย ยกขึ้น
ยกได้จริงๆด้วย
<laughs> หนูแย้ม หนึ่งสองสาม พอแล้วเดี๋ยวมันจะพัง เหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ รอนะคะ เหลือเวลาอีก หก นาทีนะคะ ระหว่างที่รอก็ดูคลิปวิดีโอไป ตอนนี้มือของหนูยิ้มหนูแย้มเป็นยังไงบ้างอยู่ไหนอะ อื้อหือ เดี๋ยวรอ รอเวลาให้ครบนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วหนูยิ้มหนูแย้ม ตอนเนี้ยหนูยิ้มหนูแย้มรู้สึกว่ามือที่ตัวเองอะลงไปทุกส่วนอะมันแข็งหมดแล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะข้างในสุดอะมันแข็งหมดแล้ว มันกลายเป็นน้ำแล้ว เช็คของหนูแย้มดู อืม ของหนูแย้มคือแห้งเลยค่ะ ยังไม่รู้เขาบอกว่าโยกหน้าโยกหลังโยกไปโยกมา วุ้ย
ว้าว
เป็นลายเดียวมืออย่างนี้เลยอ่ะอ้าวหนูแย้มก็หลุดแล้วเหรอ เดี๋ยวเขาดูนั่นแหละจะได้แบบที่ต้องการไหมเนี่ย
ไปล้างมือก่อน
มันทำไว้อย่างนี้
ขอไปล้างมือ
อ๋อหนูแย้มทำไว้อย่างนี้นะคะไปไปล้างมือก่อนไปดูมันเป็นเหมือนซิลิโคนแข็งๆแล้วค่ะทุกคนนี่ นี่ก็ นี่ซิลิโคนแข็งๆอ่ะต่อไปนะคะเราจะเทผงสีขาวที่เขาให้มาอีกถุงนึงนะคะลงไปในแก้วกับน้ำสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ต่อไปก็เทน้ำลงไปได้เลยค่ะ อืมอย่างกับนมแต่กินไม่ได้นะทุกคน แม่ปุ๋ยว่าได้ที่แล้วนะ พอได้แบบที่แบบนี้นะคะ
กลิ่นเหมือนปูนปลาสเตอร์
เราก็เอาเทใส่ลงไปในแม่พิมพ์เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแย้มรอก่อนนะคะ
ว้าว
หุยตื่นเต้นเนาะ อันนี้คือฐานของเรานะคะ หนูแย้มพอแล้วเหรอคะ
อ่าฮะ
ถ้ามันมีฟองอากาศก็บอกตอกตอกตอกเนี่ย เสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะให้ตัวสีขาวๆที่เราเทลงไปมันเกิดการแข็งตัวนะคะเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเรามาดูค่ะว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าจะสำเร็จหรือเปล่าลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะครบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะตอนนี้เกินสองชั่วโมงแล้วค่ะข้างล่างนี่คือแน่นๆข้างบนนี่คือแข็งๆเลยนะคะเนี่ย แข็งๆเออแต่มันมีความเป็นน้ำอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีความเป็นเงาๆเป็นน้ำค่ะ นี่ของหนูแย้มนะคะ นี่ของหนูยิ้มเขาบอกว่าให้ทำยังไงนะคว่ำใช่ไหมคะ คว่ำ พลิกคว่ำโอ้ เฮ้ย
เหมือนเค้กเลยอะเปียกมากเลยอ่ะ
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ว้าว
ต้องผ่าอย่างนี้เหรอ
อ่าแล้วเราก็แงะเอาสีฟ้าฟ้านี่ออกจะเหลือแต่สีขาว
ผ่าอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไง
เฮ้ยเห็นแล้วยังเห็นใครเห็นนิ้วมือนิ้วตัวเอง
เห็นแล้วแย้มเห็นแล้ว
เฮ้ยทีละคนไหมทีละคนนะอยากเห็นอ่ะของนายแย้มก่อนไหมนี่มาดูของแย้ม
แย้มขอก่อน
โอ้ย
อุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
โอ้เหมือนมาก โอ้ แป๊บนึงเดี๋ยวเราดูของหนูแย้มก่อน
มันไม่มีรูอะไรใช่ไหมขอให้มันไม่มี
ระวังระวังโอ้
เอ้ยนิ้วนี้มันหักใช่
หักเหรอหักเหรอ เออ ทำไมมันหักลูกเราแงะเกินเหรอลูก อุ้ย
จะได้ไหมเนี่ย
mini heart mini heart เป็นไงเป็นไงอุ้ย ไม่เราแซะได้ ว้าวโอ้ย mini heart จริงยิ้มยิ้มทางนี้เดี๋ยวปุ๋ยจับจับให้หนูยิ้มดู
เห็น
เจ๊เด้
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันไม่เต็ม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็ตัดต่อตรงนี้
นี่มา
อ๋อ
แต่นิ้วก้อยนี่เต็ม
ชิ้นนี้มันเคยอยู่ตรงนี้
นี่
ชิ้นนี้มันเคยอยู่ตรงนี้
อะไรนะคะ เอาภาพประกอบเหมือนเดิม
นี่มัน
มาเราแซะแซะแซะดีกว่าแซะทำความสะอาด
ไม่เป็นไรมามีไม้จิ้มฟัน
โอเคนะ ไม้จิ้มฟันอยู่หลังบ้านเลยเมื่อมองดูข้างบนก็ไม่น่าเกลียดนะคะ นิ้วนี้มันหักใช่ไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้กาวตาช้างประกอบค่ะ ให้มันสมบูรณ์เหมือนเดิม อือหือของหนูยิ้มสมบูรณ์เลยนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะทำความสะอาดเศษซิลิโคนตรงเนี้ยออกหมดแล้วนะคะ
ไม่หมด ยิ้มไม่หมด
มันอยู่ข้างในเอาออกไม่ค่อยได้ใช่ไหมเอาออกเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ของหนูแย้มหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้หนูแย้มมองผ่านเรือ ทุกคน นี่ เดี๋ยวหนูยิ้มบ้างหนูยิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยวรอมันแห้งๆก่อนค่ะลูกเดี๋ยวค่อยมาแซะอีกทีนึงจะได้ นี่มันชื้นๆอยู่ ของหนูยิ้ม มันตั้งมองมุมนี้ mini heart
ไม่อีกด้านนึง
อย่างนี้เหรอ อ๋อโอ๊ยโอ๊ยต้องอย่างนี้หรือเปล่าเอ้ย อย่างนี้เลยหนูยิ้ม น่ารัก เดี๋ยวเราจะลองซื้อมาอีกนะคะน่าจะเป็นถุงมือ
อันนี้อะไรอ่ะ
และเดี๋ยวจะให้หนูยิ้มหนูแย้มเอาเท้าไปจุ่มบ้าง งั้นสำหรับคลิปนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะแปะลิงก์ให้นะคะที่ข้างล่างที่ช่องคอมเมนต์นี้นะคะถ้าคลิปนี้มันมีแสดงความคิดเห็นได้แม่ปุ๋ยจะแปะให้ได้นะคะถ้ามันแสดงความคิดเห็นไม่ได้แม่ปุ๋ยก็ไม่สามารถแปะได้นะคะใครอยากรู้จริงๆว่าแม่ปุ๋ยซื้อจากที่ไหนสามารถ inbox มาถามในเพจ Facebook นะคะ YimYam TV ขึ้นให้แบบนี้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย